สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Oak cc แนว <coughs> มาเราคนก็เขียน ไอ พี ตามผมนะครับ C
ไอ้หมดชื่อเหรอไปตีไปดูด้วย ตีไปดูเหรอ
นี่ครับ
ตีน่าจะ ตีไม่ได้ไปเลย
มาครับ
ไปด้วย
โอ้
ไอ้หมดไอ้หมดไปเหรอไม่ตีไม่ได้ไปเหรอ
พอดีผมเขียนไปอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันก็ชื่อแท็ก ตักโซโลเกมเมอร์นะครับ
หนูมีตามบ้านและตามแม่ หนูมีตามบ้านที่โดโดด้วยอะ แม่ แม่ต้องต้องไป
นะครับ
ไปตอนเย็นได้แล้ว
นับสปาของเรา อินยังไม่ครบครับ
อัลโหลแม่อยู่ไหน
ไป นี่ครับ
อัลโหลแม่อยู่ไหน
อินโฟอันนี้ชื่อแอดมินนะครับ
ฮัลโหลแม่อยู่ไหน ฮัลโหลแม่อยู่ไหน
กิจกรรมเซิร์ฟเจ้าของเซิร์ฟชื่อตา
แม่อยู่ไหน ฮัลโหลแม่อยู่ไหนอะ
นี่ครับ
บ้านเหรอแม่แม่ตามหนูหนูโดนเรียนตาม หนูอยู่หนูอยู่โรงเรียนรักแม่
เนี่ย
แม่ตามหนูหนูอยู่โรงเรียนนะแม่ ใช่ป่ะแม่
ครับยังไม่มีครับ
แม่อยู่แม่แม่อยู่บ้านด้วย
กลับกลับ นะ
แม่อยู่แม่อยู่บ้านเหรอ แม่อยู่ในรถด้วย
โอพี
อยู่ในรถมาตอนไหนอะ แม่ไม่ได้อยู่ในรถเหรอ หนู หนูจะไปได้